สองตัวคู่
เห็นไหม กูมองไม่เห็นแล้วกูเช็ค
แล้วส่งมา
กล้องตกน้ำ
โอ้ยตกครับสวยๆครับ
ไอ้โง่
สวัสดีครับมากับเจ๊ฟิชชิ่งคลับครับ เรามาอยู่หมายวัดกกนะครับ มากับน้าดำคนตกปลาครับ เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
<laughs> มากับน้าดำไม่ค่อยแห้วนะครับ
หมายสองนะครับวันนี้
<laughs> ไม่ค่อยได้แห้วครับมีตัวแน่นอนครับแต่จะมีมากมีน้อยแค่นั้นแหละครับ ครับหมายวัดกกครับโห แดดสบายมากเลยครับ ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมผลงานครับ ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ แต่หมายแม่น้ำว่าการันตีอยู่นะครับ ครับ เรามาตีไม้แรกนะครับลง3คันเหมือนเดิมครับ ลง3คันเหมือนเดิมครับ ลงคันแรกไปก็มีอาการต่อเลยนะครับ รวยวัดอีกแล้ว ผมก็ต่อครับ ของน้ารวยก็กินผมก็ต่อครับ หางแดงครับของน้า ผมก็ต่อครับ
ผักตบว่าว
ติดของผมด้วยไหม คันโค้งเลย
เดินกล้องติดวะเนี่ย
ติด
ใช่ป่ะ
พันกันเลย
มาแล้ว <laughs> หางแดงไปทางนู้น
แดง
รับแขก
มาครับ ที่ไหนที่นั่นครับ
ติดลม
ที่ไหนที่นั่นครับ หลอกให้มาตากแดดอีกแล้ว <laughs> ผมก็โดนปลาหลอกครับ ปลาหลอกให้มาตากแดด มาอีกแล้วครับ หมกหม้อเจ๊บอกหมกหม้ออีกแล้วเหมือนคราวที่แล้วอีกแล้ว
ลุม
เจ๊บอกหาปลาตะเพียนมาหมกหม้ออีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับโอ้โห หางแดงรัวๆเลยครับ ไม่ให้พักกันเลยครับหางแดง ขออย่างอื่นมั่งก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องหมกหม้อครับ กำมังมาแล้วครับ <laughs> กำมังมาแล้วครับปลดล็อกหางแดงได้สักทีโอ้ 4-5 ตัวหางแดงตลอดเลย กำมังมาครับ
ติคันเบ็ดฮักเดี๋ยวนอกกูว่านะ
ตัวนี้สู้ครับ ตัวนี้น่ามีไซส์ครับ
ใช้ไปใช้มาครับ
ตัวนี้มีไซส์เลยจริงนี่วิ่งมานี่แล้ว
ใช้ไปใช้มาเหรอ
นะรับหน่อย ครับ
โอ้ย พี่สุก
ยี่สกครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เฮ้ย เฮ้ยปั๊บ แล้วส่งมา
กล้องตกน้ำ
โอ้ยยี่สกครับสวยๆครับ
ไอ้โห
โอ้ย
อุ้ยหลุด โอ้
เบาช่วยแล้วนะเนี่ย ขนาดเบาช่วยแล้วนะเนี่ย
ยี่สกอะนะ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับ โอ้โห
หวานช่วยแล้วเนี่ย
ยี่สกครับหลุด ไม่มีที่ช้อนไว้ด้วย
ยี่โสกพี่
โอ้
โหหวานช่วยแล้วนั่นผมหวานตั้งเยอะเลยนะเนี่ย
ไซส์โลได้ครับนะ
โลกว่าอยู่
โลกว่าอยู่นะ เฮ้ย โอ้โหยี่สกกินครับ โลกว่าไม่มีที่ช้อนครับ โอ้ ต้องให้น้าดำมาช่วยครับ ไม่แล้วเอาใหม่เอาใหม่
มือ
โอ้โหปลาคู
ปลาทู
มาครับสองตัวคู่
มึงเห็นไหม กูมองไม่เห็นแล้วเรากูแฉบตาแล้ว
โอ้ก็ยังตกแล้วตัวนึง
โอ้โห
คอไปหน่อย
ปลาทูมา
โอ้หลุด โอ้โห มันไม่ทันเลยกดกล้อง โอ้ยกดยาวเลยนะ กดยาวเลยอะวัดไม่ทันหมด จะกดกล้องไง โอ้เปิดกล้องไม่ได้ครับ เลย ไม่ได้ช็อตเด็ดเลย ครับ กำลังครับ สวยๆอยู่ครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับ เก็บเบ็ดเก็บของนะครับ เจ๊บอก อยากได้ปลาไปทำหมกหม้อได้สมใจเลยครับ มีแต่ปลาหมกหม้อนะครับ <laughs> มีแต่ปลาหมกหม้อเหรอ เขาบอกเอาตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่หลุดเฉย
พอจะได้ตัวใหญ่หลุดโอ้เขาไม่ให้อะบอกจะไปทำหมกหม้อเลยไม่ให้ แหมแน่นอนจริง น้าดำกลับครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม ฝากช่องน้าดำคนตกปลาด้วยนะครับ นะครับน้าดำยังอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับ